สวัสดีครับวันนี้ผมอัปเดตแปลงที่ดินพิกัด คลอง 12 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับแปลงนี้ห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาเพียงแค่3 กิโลครึ่งครับมาถึงแปลงที่ดินแล้วจากถนนเลียบคลอง 12 เข้ามานะครับแปลงที่ดิน ลึกมาถึงแปลงที่ดินนี่ก็ประมาณ600 เมตรนะครับนี่ครับเป็นถนนหินคุกบดอัดแน่นครับแต่ก่อนเป็นถนนลาดยางตอนนี้เดี๋ยวทางตรงนี้เป็นเขตเทศบาลหนองสามวังได้มีงบประมาณได้มาทำจะมาทำถนนลาดยางให้ถึงหน้ากว้างถึง8 เมตรครับงบประมาณไปแล้วและแปลงที่ดินก็ มีไฟฟ้าประปาพร้อมครับมีเพื่อนบ้านเยอะแยะนะครับท่านด้านหน้าด้านหลังครับนี่ครับแปลงที่ดินไม่ต้องกลัวเปลี่ยวครับและแปลงที่ดินที่จะนำเสนอคือนี่ครับด้านขวามือครับนี่ครับแปลงที่ดินนี้หน้ากว้างถึง12 เมตรลึกอยู่ที่34 เมตรนะครับเป็นที่ดินที่ถมแล้วแล้วก็ได้การมีการพัฒนาทำเป็นเชิงแนวสวน บ้านสวน พักผ่อนนะครับด้านหลังจะมีบ่อขุดบ่อให้กว้าง8 เมตรคูณ8 เมตรนะครับแล้วก็ทางนี้วันนี้ผมจะมาปลูกต้นไม้ครับเพราะช่วงนี้เข้าหน้าฝนด้วย ปลูกต้นไม้ไม่ตายนะครับช่วงนี้จะมีอะไรก็รีบมาปลูกนะครับตรงนี้ว่าเราไม่ต้องรดน้ำครับเพราะทางให้ฝนตกให้น้ำ กับธรรมชาติเองครับบำบัด นี่ครับนี่ผมจะมาปลูกต้นมะม่วงต้นมะพร้าว ต้นขนุนนะครับเป็นไม้ผลนะครับที่กินได้ นะครับคุณลูกค้าที่สนใจแปลงนี้นะครับเราขายถูกมากๆนะครับเราขายเพียงแค่ 490,000 บาทครับเป็นเขตเทศบาลหนองสามวังเลยนะครับสวยงามมากๆแปลงนี้หายากนะครับราคาก็ อนาคตก็จะขึ้นเลยนะครับแปลงนี้จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณลูกค้าที่สนใจนัดชมแปลงที่ดินได้ติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ 0891584880 นะครับสวัสดีครับ